สวัสดีครับทุกคน นะครับ นี่เป็นคลิปแรกของต้นปี 2022 นะครับ ผมตั้มแอดมินจาก Leafandfern นะครับ ก็จะมาในช่วงแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันกับ Leafandfern นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับผม แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ตั้มก็จะมาในช่วงแนะนำต้นไม้นะครับ ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็คือเจ้า philodendronsplendid นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะเป็นไม้ลักษณะใบกำมะหยี่นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในตระกูลใบกำมะหยี่ที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งเนี่ย เขาเป็นลูกผสมระหว่าง verrucosum กับ gloriosum นะครับ แล้วก็เป็นไม้ลูกผสมที่จัดว่าเลี้ยงง่ายกว่าทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ให้ใบสีสันที่สวยงามนะครับ ตกแต่งสวนได้สวยมาก แล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับ การเลี้ยงดูนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ชอบแสงแดดล่ำไรนะครับ ไม่โดนแดดตรงนะครับผม แล้วก็มีความชื้นสัมผัสในอากาศระดับหนึ่งนะครับ สามารถ เพื่อนๆสามารถเลี้ยงกับต้นเฟิร์นก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่เขาไม่ชอบก็คือไม้เป็นใบกำมะหยี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเพื่อนๆนะครับรดน้ำเนี่ย ไม่ควรรดน้ำโดนใบช่วงเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าเขาในช่วงฤดูฝนหรือฤดู ร้อนหรือในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงเขาอ่อนแอเนี่ยราสนิมนะครับเขาจะมาขึ้นที่ตัวใบนะครับ อย่างในรูปเพื่อนๆก็จะเห็นว่า เวลาใบอ่อนเนี่ยเส้นใบเขาจะชัดเจนนะครับ แล้วก็ลักษณะของใบอ่อนที่แตกมาใหม่เนี่ยเห็นไหมครับว่าจะเป็นสีนีออนเลยนะครับ ก็เหมาะกับการตกแต่งสวนนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ต้องบอกได้เลยว่ามันมีเมื่อเขาโตขึ้นมันจะมีขนาดใหญ่มากนะครับ เครื่องปลูกเน้นเครื่องปลูกโปร่งนะครับ แล้วก็ความชื้นสัมผัสในอากาศดี ความชื้นสัมผัสในอากาศเนี่ยหมายถึงว่า มันชื้นแหละ แต่ไม่แฉะนะครับ บรรยากาศรอบๆต้องมีความชื้นนะครับ ที่สวน Leafandfern เราก็จะเน้นช่วงเช้ามืดรดน้ำนะครับ เพราะว่า ถ้าวันไหนเนี่ยทริคนะครับ ก็ลมน้อยนะครับ ช่วงดูอากาศอื่นๆหน่อยไม่มีลมเนี่ยเราก็พยายามอย่ารดโดนใบเนาะ เพราะว่าเขาจะไม่แห้งนะครับ พอใบเปียกนานๆเนี่ยโอกาสก่อเกิดเชื้อราก็สูงนะครับผม ก็เลี้ยงไม่ยากครับ แล้วเขาเป็นไม้ที่ฟิโลเดนดรอนเนี่ยครับ ก็จะต้องขึ้นหลักซะส่วนใหญ่นะครับ ต้องมีเสาให้เขาไต่เลยได้นะครับ เป็นไม้ที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับผม เพื่อนๆมาติดตามดู <laughs> ติดตามดูว่าคลิปหน้าเนี่ย ตั้มจะทำคลิปต้นไม้ไหนมาแนะนำเพื่อนๆบ้างนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนมีข้อมูลที่สงสัยสอบถามเรื่องการเลี้ยงดูนะครับ หรือจะซื้อหรือจะแลกเปลี่ยนกับ Leafandfern เนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ในช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ ก็จะมี Facebook Fanpage นะครับ IG Channel แล้วก็ YouTube Channel ซึ่งจะเป็นโลโก้เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ให้กำลังใจแอดหน่อยนะครับ ในช่อง Facebook Fanpage เนี่ยฝากกดไลค์นะครับ ทุกคลิปได้ยิ่งดีนะครับ หรือว่ากดแชร์นะครับ ส่วนใน IG Channel เนี่ยจะเป็นช่องทางออนไลน์ที่ดูรูปง่ายมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาซื้อ Leafandfern เนาะเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ คือไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสามารถสอบถามได้นะครับ แล้วก็ต้นไม้เราเน้นความแข็งแรงแน่นอนนะครับ ก่อนถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ในช่องทาง YouTube Channel เนี่ยก็จะเป็นช่องทางที่ดูคลิปวิดีโอง่ายๆนะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ ก็จะมี3 playlist ก็คือ พาชมสวนนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ Tip and Care นี่ก็เป็น โน้ตฮาวของ Leafandfern เองแหละ ลองผิดลองถูกมา แล้วก็เอามาเสนอแนะนำเพื่อนๆได้นะครับ ที่เลี้ยงในกรุงเทพเนาะ เพราะผมบ้านผมอยู่กรุงเทพนะครับ อยู่กลางเมืองเลย อากาศค่อนข้าง อย่างที่เห็นนะครับ อากาศไม่มี เขาต้องมาพักตัวค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีในช่วงแนะนำต้นไม้ทีละพันนะครับ ของแอดก็จะพยายามมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นกันตลอดเวลานะครับ ในช่องทาง YouTube เนี่ยเพื่อนๆก็ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็ทุกคลิปก็ฝากกดไลค์มุมบนซ้ายเนาะ คนละไลค์2ไลค์คนละไลค์นะครับ ส่วน เพื่อนๆท่านไหนอยากติดตามคลิปที่เราจะแนะนำต่อไปเนี่ย ก็สามารถที่จะ กดกระดิ่งนะครับมุมขวาบนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเรานะครับ Leafandfern นะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดตั้มก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ